นมัสเต ในการที่จะเล่าต่อ ถึง การบังเกิดของพระบรมา อ่อนออกเสียงให้ถูกคือเราเรียกกันว่าพรหมา แต่ทางเข้าตัวพอออกเสียงเป็นตัวบอเราออกเสียงลงคอ คือบรมา ไม่คนเล่าก็ค่อนข้างที่จะ หนักใจ เพราะกำลังพูดถึงความเชื่อ และศรัทธาโดยตรง ใครที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธา ก็คงกล่าวว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ความเชื่อความศรัทธาอันนี้ ดิฉันก็บอกว่ามันยากในหัวใจที่จะเล่าเหมือนกัน เพราะ เมื่อเรียนเวดะ ดิฉันเอง ก็เรียนเข้าไปถึง ปรัชญา ของเวดะโดยเฉพาะ ปรัชญาของเวดะนี้ หรือพระเวทนี้ เล่า ถึง ความเชื่อ และเหตุที่มา และหลายอย่าง ซึ่งมาเป็นอภิปรัชญาซึ่ง ในการเรียนแล้ว มหาวิทยาลัย อังกฤษยังเรียนนะคะ แต่พอมาเล่าถึงกำเนิดเทพ มันก็ฟังดูสำหรับดิฉันก็ว่าพิกลพิกล แล้วก็ บางครั้งก็ ขำ แต่จะหัวเราะก็ไม่ค่อยจะกล้า เพราะ กึ่งหนึ่งของความเชื่อ ที่พระเวทให้ และอีกกึ่งหนึ่งที่พระเวทบอกก็คือ ต้องเป็นคนมีสัตยะ พระเวท เน้นนักหนา สิ่งแรก ที่บังเกิดนั้นคือสัตตพราหมณ์ พราหมณ์ไม่แปลถึง คนที่ทำพิธีนี่ พราหมณ์หมายถึงว่าคนที่นับถือพระเวท เมื่อเรานับถือพระเวทดิฉันจึงค่อนข้างที่จะ อึกอัก ในการที่จะเล่าต่อไป หนังสือที่วางอยู่ตรงหน้านี่คือ ย่อๆนะคะ เฉพาะหมวดของอภิปรัชญาของพระเวท ซึ่งเล่ามาตั้งแต่ต้นว่าพระเวทนี้มาจากไหน อย่างที่บอกแล้วว่าพระฤาษี ของพญาสะ เป็นผู้นำมา และในหนังสืออภิปรัชญาก็บอกว่า ผู้ที่จารึกเรื่องนี้ไว้หรือจารเรื่องนี้ไว้ คือพระเวดวยาสะเวดะก็คือพระเวท ได้มีการค้นคว้ากันว่าพระเวทนี้ มีมานานเท่าไหร่ แม็กซ์มูลเลอร์บอกว่าประมาณสัก 1,200 ปีหรือ600 ปี ก่อนคริสตกาล แต่นักวิทยาศาสตร์อีกคนบอกว่านานกว่านั้น เขาค้นกันได้แล้วกัน เพราะประมาณถึง 4,000 กว่าปี ถ้า 4,000 กว่าปี ก็เท่ากับยุคที่มนุษย์เราเพิ่งเริ่มต้นหรืออย่างไร นี่เป็นเรื่องที่ของทางผู้เรียนทางอภิปรัชญา เขากำลังโต้เถียงกันอยู่ ที่จริงแล้ว พวกที่นำเรื่องนี้เข้ามา เป็นพวกอารยัน และถ้าเบื่อพวกอารยันนะเรียกอารเยียนนั่น พี่จริงไม่ใช่ต้องเรียกอารยันกะ ชนเผ่าอารยัน ชนเผ่าอารยันนี้เข้ามา จากลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสลงมาสู่ลุ่มแม่น้ำสินธุนี่แหละ ผลอีกในตอนแรกๆนั้น ในแนวความคิดในเรื่องศาสนาของพระเวทแนวความคิดเท่านั้น ที่เอามาบอก เทวดา ที่ติดมากับพระเวทของอารยันกะ พวกนี้นั้น มีไม่กี่องค์ มันน่าแปลกใจ ที่บอกว่า พระอาทิตย์ ที่เป็นเทพเจ้าของอารยัน ชื่อสาวิตรี เรารู้จักนางสาวิตรีที่ต่อรองกับพระยม แต่สาวิตรีนะเป็นชื่อของพระอาทิตย์เริ่มต้น ของเผ่าอารยัน แล้วก็มีพระอินทร์ พระอินทร์นั้นตอนแรกเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลก แต่เรากำลังพูดกันถึงบรหมา แล้วก็มีพระยม ที่เป็นเทพซึ่งดูแลผู้ที่ตายไปแล้ว กับเทพอีกองค์ที่มีชื่อในนี้ก็คือ พระวรุณ ไม่ได้แปลว่า เทพผู้ให้ฝนอย่างของเรา แต่พระวรุณ คือผู้รักษาระเบียบของโลก เริ่มแรกในคัมภีร์นี้ มี4 องค์เท่านั้น แต่วันนี้เราจะมาเริ่มต้นเล่ากันมาแล้ว ถึงพระศิวะ มหาอุมาเทวี และก็พระวิษณุ และกำลังขึ้นพระบรมมา เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกว่า มันก็ค่อนข้างหนักใจ ถ้าจะ คุณบอกไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ ไปกลายเห็นไปว่าไปกลายเป็นเห็นว่าพระเวทเหลวไหล แต่ที่จริงไม่ใช่ หลายตอนในพระเวทเป็นที่มาของพุทธศาสนาเหมือนกัน เพราะพระพุทธเจ้าเอง ก็เคยเป็นมหามุนี มาก่อนเป็นพระพุทธเจ้า ลำดับของพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเป็นนักบวช ท่านก็ทำทุกรกิริยา จนเรียกกันได้ว่าเป็นมหามุนี จากนั้นท่านจึงมาบำเพ็ญเพียรตรัสรู้เป็นพุทธะ ผู้ตื่นรู้แล้ว และคำว่าตรัสรู้ คนไทยก็เข้าใจว่าเป็นของพระพุทธเจ้า ตรัสรู้พระนิพพาน แต่คำว่าตรัสรู้นี้มีที่ใช้ ในคัมภีร์ของอภิปรัชญาในหลายแห่งด้วย แปลว่าการตื่นรู้เหมือนกัน นิพพานของเราเนี่ยมาจากคำว่านิวารณะ แปลว่าไม่มีสอนเสียดแทงใจ เหมือนกับที่ทางปรัชญา ของทางฝ่ายเวดะก็บอก ขึ้นถึงที่สุดแล้วไปสู่อาตมัน ในคัมภีร์อาตมันคืออะไร คืออาตมะร่างกาย โบสและมนะแปลว่าใจ ถ้าสรุปเลย งั้นอาตมันคืออะไร ทางคัมภีร์บอกไม่มีอะไรเลย ว่าง คัมภีร์ตอบคำเดียวว่าว่าง เหมือนพุทธเหมือนกัน เราเข้าไปสู่ความว่าง แต่ว่างที่เราพูดกันนี่ กับว่างของการเข้าสู่ภาวะนิพพานคนละอย่าง ดิฉันก็พูดผิดอีกนิพพานไม่ใช่สภาวะไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ซึ่งวันนี้เราจะไม่เล่ากันว่านั้นมันเป็นอย่างไร แต่ทางพราหมณ์นี่ หรือทางพระเวทนี่ สูงสุดของเขาก็คือว่าง และอย่างที่เล่ามาเนี่ย เริ่มต้นของจักรวาลก็ไม่มีอะไรเลย จนนักวิทยาศาสตร์อันนี้คนคงอ่านแล้ว เรื่องที่ไอน์สไตน์พูดถึงพระพุทธเจ้า โดยหลักของวิทยาศาสตร์ ใช่เลยต้องพูดอย่าง ไอน์สไตน์เข้าใจ ปรัชญาของทางฝ่ายพุทธ และเชื่อหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใจ ปรัชญาของอินเดีย แต่ก่อนทางตะวันออก ต้องมองหาความรู้จากทางตะวันตก จากปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็รับแต่อิเล็กทรอนิกส์เรื่อย ปัจจุบันอีก นักวิทยาศาสตร์ พอขึ้นระดับสูงสุดกลับหันมาทางตะวันออก ค้น และคว้าเป็นหนักขึ้น ยอมรับแล้วว่า ทางตะวันออก มีความรู้ในธรรมชาติและเหนือธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง พี่ฉันจึงบอกว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น นักวิทยาศาสตร์ ที่ได้โนเบลไพรซ์ทั้งหมดนั้น เอาปรัชญาทางตะวันออกไปคิดรวม กับทางฟิสิกส์ และกระทั่งทางเคมี จนได้รางวัลโนเบลไพรซ์ไปไม่รู้กี่คนแต่กี่คน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันกำลังเล่า คุณบางคนอาจจะมองว่า เอาเรื่องเทวดาเหลวไหลมาเล่า ที่ฉันจึงพยายาม เล่าไปแทรกเล็กๆน้อยๆว่า อันนี้นะนักวิทยาศาสตร์เขาก็เห็นนะ แต่ไม่ลงรายละเอียดเท่านั้น ไม่เช่นนั้นกลายเป็นว่าที่ฉันมานั่งสอน ปรัชญาบวกกับ เคมีฟิสิกส์ให้คุณ เพราะ วันนี้ ดิฉันยังก็เขียนแล้ว ชีวมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์บอกเอง มนุษย์ กำลังถูกเปลี่ยนแปลงอวัยวะมากขึ้น ให้เราก็เห็นข่าว ไม่ใช่อวัยวะจากคนตายแล้วขาย แต่คนเป็นๆอย่างนี้ที่ยากจน ประกาศขาย ปอดข้างหนึ่งประกาศขายไตประกาศขายทุกอย่าง ในร่างกายผ่าตัดเอาไปเป็นๆเพียงเพื่อ เอาเงิน มาไหนประทังชีวิตแต่ชีวิตของเขาเหลือครึ่ง แต่คนที่รวย จะเปลี่ยนอวัยวะได้เรื่อยๆเปลี่ยนให้จนกระทั่งหัวใจ อีกหน่อยคงเปลี่ยนมันสมอง เขาจึงมีชื่อว่าชีวมนุษย์ มนุษย์ที่อยู่ด้วยร่างกายที่เปลี่ยนทั้งหมดแล้ว และอายุ ยืนนาน ปัจจุบัน คนอายุถึง100 ปีประกาศว่าเพิ่งตาย ดิฉันเองถ้าเป็นสมัยก่อนก็ควรตายแล้ว แต่ยังอยู่ได้ เพราะยา และสิ่งยาก็มาจากสิ่งที่บางอย่างจากสิ่งที่เอาชีวิตคนอื่นเข้ามา เอาชีวิตสรรพสิ่งทั้งหมดทดลอง เพื่อจะเอายามาบำบัดมนุษย์ให้มันยืนยาวต่อไปเท่านั้นเอง มนุษย์ปัจจุบัน จึงเป็นชีวมนุษย์แม้แต่คนเอง ยาที่กิน ก็กำลังทดลอง จากชีวิตสิ่งอื่นทั้งสิ้น ชีวิตให้ชีวิต และทำไมเราไม่รักชีวิตของมนุษย์ด้วยกัน สวัสดีค่ะชีวมนุษย์ทั้งหลาย